ก็ขอไหว้ทุกท่านก่อนเลย ตอนนี้ผมกำลังจะเล่นเกม Call of Duty อ่า Infinite Warfare แน่นอนว่าเป็นภาคใหม่ที่เนื้อเรื่องค่อนข้างจะล้ำอนาคตกันเลย trailer ที่เปิดมาวันแรกเนี่ย โอ้โห คนกดไลค์กันบานเลย แต่ว่าไลค์มันเป็นแบบสีเทาแล้วก็นิ้วโป้งมันลงข้างล่างอะเอ้ยช่างเถอะ แต่ว่าเห็นคนเล่นแต่ multiplayer ไงผมก็เลยจะลองมาดูว่า เฮ้ย เนื้อเรื่องมันอาจจะดีก็ได้ อย่าให้เสียเวลาเลย เรามาลองกันเลยดีกว่า เนื้อเรื่องของตัวเกมนี้ได้กล่าวนำไว้ว่า โลกที่เรากำลังอยู่ตอนเนี้ยกำลังจะขาดทรัพยากรแล้ว ทีนี้เราเลยต้องดิ้นรนเพื่อที่จะไปหาดาวดวงใหม่ ขุดทรัพยากรเพิ่ม แต่ว่าไอในอวกาศเนี่ยมันไม่ได้มีแต่เรานะสิ กลุ่มคนที่มีชื่อว่า The Settlement Defense Front หรือเรียกย่อๆว่า เอส ดี เอฟ เนี่ย เขากำลังจะสร้างกองทัพเพื่อที่จะยึดอำนาจให้ตัวเองเป็นใหญ่อยู่ฝ่ายเดียว เขากล่าวไว้ว่าให้มองพวก เอส ดี เอฟ เนี่ยเป็นเหมือนเครื่องจักรสังหารที่พยายามจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่โลกได้สร้างขึ้นไว้ ตอนนี้พวกเขาก็เริ่มจะไล่ทำลายโคโลนีต่างๆ และจุดมุ่งหมายสุดท้ายเขาก็คือทำลายโลกให้ได้ รู้ไหมพอพูดไปเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับการเล่าเนื้อเรื่องเลยชิบหาย เราไปเล่นกันเลยดีกว่า ภารกิจแรกที่เราจะไปทำก็คือเอ่อตอนนี้ เอส ดี เอฟ มันมีอาวุธต้นแบบที่จะใช้ทำลายล้าง ไอ้หน่วยเราก็ถูกส่งมาเพื่อที่จะให้ไปทำลายมันว่างั้นเถอะ โดยต้องเข้าไปทำลายก่อนที่ไอ้กลุ่ม เอส ดี เอฟ เนี่ยจะจับเราได้ เพราะว่าไปกันไม่กี่คนไง เดี๋ยวมันแห่กันมาตายพอดี เอาละทุกคนเข้าใจภารกิจนะไหมใครอยากได้โอเลี้ยงบ้าง ถุงหนึ่งใช่ไหมทุย จะถึงจุดทำภารกิจแล้ว เตรียมกันให้พร้อมเช็คอาวุธให้ดี อ่ะ โอเค ปืนดีใช่ไหม เช็คระบบดิ ออนไลน์อยู่หรือเปล่าแหม system ออนไลน์เรียบร้อย โอเค พร้อมกันหมดละ จะให้ใช้กฎแบบไหนครับท่าน weapon free เลย ยิงรัวๆ โอเค พร้อมที่จะไปในสิบวิ โอเค ประตู เออ กูรู้แล้วประตู ช้อนแกงมั้ง อ่ะฮะ ทุกคนรอสัญญาณไฟเขียว เอาพวกมึงไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวกูตามไป ไปก่อนเลย อ่ะ เออ กูไม่อยากกระโดด แต่กูก็ต้องกระโดด ตอนนี้เรากระโดดที่ความสูง สี่หมื่น กว่าเมตร เอ้ย สี่พัน เองแหมเวอร์ โอ้เมฆหมอกนี่สวยเหลือเกิน เอ้ย กูสลับขวาไปหน่อย โอเค พุ่งลงอย่างนี้ กูจะ landing ยังไงเนี่ย มีร่มชูชีพหรือเปล่า เฮ้ย มันจะเหลือไม่ถึง หนึ่งพัน เมตรแล้ววะน่ะ โอ้ กด space เพื่อ landing อืม ร่มเริ่มอะไรไม่ต้องใช้ ใช้ boost มันนี่แหละ สวนทางแรงดันเฉย โอเค ตอนนี้เราลงมาอยู่บนดาวแล้วเนี่ย มีแต่น้ำแข็งเลย
On ground.
ตอนนี้เราอยู่บนพื้นแล้ว เราอยู่ทางเหนือของจุดภารกิจโอเค นั้นไปกันต่อ อ่าดูสภาพมีดาวอยู่ใกล้ๆที่ค่อนข้างจะใหญ่ด้วย โอ้ ดีนะการ์ดจอกูไหวเนี่ยฮะต้องกระโดดลงไปอ่ะเนี่ย เอาจริงดิ เออเพื่อนมันมันก็สูงอยู่นะ มันเฮ้ยกูโดดลงไปจะไม่ตายจริงใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเพื่อน เชี่ยไม่มีเสียงตอบรับโอเคเนื้อเรื่องมาให้กระโดดก็กระโดดลงไป เฮ้ยมีอยู่สองหนอเฮ้ยเห็นอยู่หนอเดียวโอเค แล้วก็กด V เพื่อใช้อ่ามาอู้เฮ้ย มึงให้โอกาสกูหน่อยกูกำลังหาปุ่ม V อยู่เนี่ย อ่ะเหมือนเราต้องเดินไปตามทางนี้เรื่อยๆเฮ้ยข้าศึก อู้หู เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นเปล่าวะน่ะโอ้โคตรเท่เลยว่ะ
thirty meters dead ahead.
สุดยอด
Keep moving.
โหมึงทำได้ไงวะเนี่ยกูมีท่านี้หรือเปล่ากูอยากได้
We're approaching the entry
ถ้ามีนะจะใช้แทนปืนเลยโอ้โหแม่ง
steady S D F presence.
บูทไปแบบแบบแบบบูทไปฟันศอกอ่ะโอ้ย ตื่นเต้นจนพูดไม่ออกอู้เดี๋ยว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 โอ้ จะตัดหมอกแสงกันอย่างนี้เกรงใจการ์ดจอกูหน่อย มีข้าศึกอยู่บนหลังคา อ่ะสั่งให้เรายิงแล้วว่ะเราจะยิงตามโอเค เอาหัวตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันอ่ะเก็บสองโอ้เฮ้ยทีมเราแม่นนะเนี่ย โอเคอู้ยังมี เดี๋ยวเดี๋ยว คิดจะโผล่ก็โผล่แบบนี้ ตายฟรีดิดีนะเล่นระดับปานกลางอ่ะ อ่ะ ให้กดสเปซแล้วก็กดแช่ทีเพื่อจัมป์โอเค โนจะล่วงละ อ่ะเราเข้ามาได้แล้วตอนนี้ ตอนนี้เรามีของใหม่เล่นว่าเป็นปูเฉฉวนอิเล็กทรอนิกส์ น่าจะเป็นตัวแบบเดินไปเกาะแล้วระเบิดได้เลยขอ test ระบบหน่อย อ่า เรียบร้อย สุดยอดเลยของแบบนี้ โอเคน่าจะตายหมดแล้วเอ้ายังมีอีกสองหนอไม่เป็นไรไม่เป็นไร จัดการ takedown เรียบร้อยครับผม เคลียร์หมดแล้วไปกันต่อ กดซ้อมเพื่อเปลี่ยนศูนย์ของอาวุธ อ่าไหนลองดูซิ อ๋อมันจะได้ซูมใกล้ขึ้นยิงง่ายขึ้นว่างั้นเถอะ นายคิดว่ามันจะได้ยินเราระเบิดประตูไหมโอ้มันก็มันก็ต้องได้ยินนี่วะ จะให้เปิดหรือเปล่า ให้กูเปิดด้วยกูเป็นหัวหน้าพวกมึงนะ อ่ะก็ได้
Toss an anti-grav.
เห็นว่าเป็นผู้นำอะไรวะน่ะ ระเบิด anti-gravity เป็นยังไง โอ้โหย ทำลายแรงดึงดูดว่ะ เฮ้ย มันดีขนาดนี้เลยอู้กูลอยด้วยเลย โอ้ของดีนะเนี่ย หลังจากบุกมาได้สักพักเนี่ยเราก็จะมาถึงอ่าคลังแสงของที่นี่ ตอนนี้เรายังเนียนอยู่พวก เอ ดี เอฟ เนี่ยมันยังไม่รู้ว่าเราบุกเข้ามาอ่า ถึงแล้ว มีให้เปลี่ยนระเบิดด้วยแต่ว่า Anti Gravity นี่ก็ยังดีอยู่ Ripper เรามาถึงคลังแสงแล้วพร้อมที่จะเอาอาวุธอ๋อเมื่อกี้แจ้งศูนย์เฉยๆอาวุธอยู่หลังประตูบานนี้แล้วอยู่ที่คุณเลยวูฟ อ่าให้กูทำ คือการเป็นหัวหน้าเนี่ยมองอีกในนึงเหมือนทาสอะใช่กูทำนู่นทำนี่กดเองที่จริงก็กดได้ถึงเขาไม่ฝึกมาก็เหอะพลทหารโอ้มาเป็นลำ F Spare Prototype เปิดเครื่องมันเราอาจจะต้องใช้ อ่ะเอานี่ไปด้วยนี่มันเป็นต้นแบบอันเล็ก อู้มีแบบมินิด้วย
Confirming execute order and
Ripper เราเอาอาวุธออกมาได้แล้ว confirm โอเคเข้าใจแล้วเหมือนจะส่งอะไรมารับ อ่ะ พวกมันรู้ตัวแล้วคุณต้องออกจากที่นั่นโดยด่วน รับทราบไมอาวีนไฟสับบ้าบออะไรวะเนี่ยกูแปลไม่ได้โอ้นี่มันแขนเหล็กต้นแบบโอ้ยอยากเห็นของจริงเหลือเกินเอ้ยมันเปิดแล้ว เตรียมตัวเลยกูมีของใหญ่อยู่ไม่ต้องห่วงเปิดมาอู้ ไอเราก็น่าจะเป็นปืนกลยิงไอ้นี่มันเป็นแบบเลเซอร์เลยนี่ว่ะเชี่ยนี่มันต้นแบบอาวุธอ่าตัวอะไรนะซาเลียใน Overwatch หรือเปล่าวะเนี่ยนี่กูมีเวลาพูดด้วยนะ อ้าวหมดแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห กูมีปืนมันมีหุ่นยนต์ตรงนี้มีปืนใหญ่อีกลำว่ะเคลียร์พื้นที่ก่อน เดาทางว่ามันต้องใช้ปืนนี้กำจัดปืนนั้นยิงไม่เข้าแน่นอนซับก็ขึ้นไวเหลือเกินถามจริงเหรอจังหวะนี้ใครมันจะอ่านวะมึงเห็นไหมหน้าข้างนอกมีหุ่นยนต์ตัวใหญ่อยู่หูยิงอู้มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นด้วยไฮเทคเกินไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมบางท่านอาจจะตามสถานการณ์ตอนนี้ไม่ทัน คือเรากำลังสู้กับหุ่นยนต์ตัวบาเอกโดยมีผนังบางๆกั้นอยู่ ผมอยากรู้จริงๆว่าผนังนี้ทำด้วยอะไร พี่จะตายให้ผมได้ยังวะเนี่ย เออโอ้โห ครูดาวอะไรวะน่ะเฮ้ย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 อย่าเดินมาจะเดินมาทำไมวะน่ะอู้ โอ้โหเดินมาพลีชีพใส่ด้วยขอบคุณมากเลยครับ อ่าเรียกหน่วยสกาวันตรงนี้จะระเบิดแล้วพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย จะมียานไปรับภายในหกสิบวิ โอ้ยที่นี่จะล่วงแล้ว เราต้องรีบไปกันก่อนโอเคไปตามยถากรรมเนี่ยแหละไม่มีอะไรขวาง โอ้ยไอ้บ้าหุ่นกี่ตัววะน่ะไม่เอา แล้วมันจะไปได้ไงเนี่ยยี่สิบวิฮะให้กดนี้เหรอโอเค ยิงมาเลยแล้วกันปืนเป็นลำอย่างงี้ สามตัว ล่วงหมดไหมเปี้ยง หุ้ยอานุภาพของมันนี่โคตรโหดจริงๆเลยปืนนี้ขอมาเก็บไว้ที่บ้านก่อนเฮ้ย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 กูจะล่วงแล้วแป๊บหนึ่งให้กูเกาะไว้ได้แค่นี้ก็ไม่มีอะไรทำกูล่วงโอ้โห โอเค กูตายจบแค่นี้ก็ได้ อ้าวยังมีชีวิตอยู่ ดีว่ะ แต่ออกซิเจนเรานี่มันไม่น่าพอใช้แล้วนะ ที่ ว่าไงวุบกูต้องการอากาศแต่ทว่า สวยละ เหมือนพวกมันจะจับเราได้ว่าด้วยสภาพของตัวเอกก็ ใครวะเนี่ยเซอร์ไพรส์อย่างต่อเนื่องเลย เอาเขาขึ้นเขาต้องการอากาศ เฮ้ยคนดีนี่ว่าอ้าว สูดหายใจลึกๆพลทหาร อ่า เหมือนเขาจะแจ้งความเสียหายที่เราได้ทำไป พวกนายมากี่คนล่ะ เออกูมาแค่เนี้ยสามคน
What about the airship we shot down?
แล้วไอ้ยานที่เรายิงร่วงล่ะเชี่ยมันจับได้ มันยิงพวกเราร่วงด้วย คนของเราต้องการยา
You care about your men.
นายแคร์คนของนายมากใช่ไหม ชิบหายละเชี่ยมันจี้ใจดำกูแน่เลย ไม่เอานั่นเพื่อนกูอยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆมึงยิงเพื่อนมึงโน่ เออหันไปเลยเอามึงยิงจริงด้วยชิบหาย ไอหมอนี่มันบ้ายอว่ะแล้วหน้ามันเมื่อกี้โคตรน่าสงสารเลยนะไอคนโดนยิงอ่ะ <laughs> พวกมึงตายแน่พวกเอ้าโอ้กูตาย ที่จริงมันยิงขู่เพื่อว่าเอ้ยเราไม่คิดถึงพวกพ้องหรอกมันเลยแกล้งไงนี่คือเหตุผลทำไมนายถึงแพ้อู้เอางี้เลยนะ ที่แห่งนี้ มันไม่ใช่ของนายเลย โอ้มึงดึงโอ้มึงอย่าดึงออกซิเจนออกกูหายใจไม่ออก <gasps> ฆ่ามัน ประหยัดกระสุนด้วยโอ้โห แล้วไงโอ้กระทืบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุยกันก่อน กูหายใจปล่อยให้กูหายใจไม่ออกตายก็พอแล้ว ธงอะไรสวยจังเลยมันใช่เวลาไหมเนี่ยเอ้ยเบาๆพี่เบาๆเบาๆ โอเคถ้าคนดูเยอะจะทำต่อไหวจ้ะ